เฮ้ย
แกเป็นลูกหลานใครละเนี่ย
มันไม่ใช่แบบแค่คนสองคนนะ มันทั้งกองเลยพี่กิ้ง
ทั้งกองเลยเอาจริงนี่หน้าตาดูเจนซีมากเลยนะ
เจนซีแหละ
เด็กมากนะ
เด็กมาก
ซีเออ
ถึงยี่สิบยังอ่ะ
เผลอๆไม่พ้นด้วยนะ
พี่กิ้งว่าไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
เออ
น่าดูแล้วแล้วก็ทั้งแก๊งเลยน่ะ
แบบสิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าประมาณนี้
เอออยู่ประมาณเนี้ย
ไม่ใช่คอสเพย์ถูกไหมที่ทหารนะฮะ
ทหารจริง
โอ้พี่ต้นอยู่ในค่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออว่ะใช่ดูดิหลังคาแดงนั่นน่ะ
ก็ดูชุดสิพี่ต้นเออหลังคาแดงด้วยพื้นที่ทางการทหารด้วยนั่งรวมกันแบบนี้นี่คือการฝึกแล้วเขาก็โชว์ค่ะว่าทหารล็อตใหม่มาแล้วล็อตแรกไปไหนหมด
เออ โอ้โห
ใบไม้ร่วงกันดิ
ล็อตแรกอ่ะ
ก็ไปเราไม่กลับไง
โอ้ก็เลยต้องเติมเติมล็อตใหม่มา
ไปชายแดนเราไม่ได้กลับ อืม
ถามจริงเถอะลูกเอ้ยหนูไม่เคยจับปืนหนูไม่เคยฝึกฝนมาเลยหนูจะหนูได้ดูคลิปพี่ทหารไทยหรือเปล่าได้ดูคลิปตอนที่พี่เขาแบบโอ้โหเดินหน้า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 อย่างเดียวป่ะ
เออ
นี่ถ้าได้ดูนี่คือร้องไห้หาแม่เลยนะร้องไห้กลับบ้านร้องไห้กลับไปกอดพี่กอดน้องที่บ้านเลยนะ
เออ
ท่าทางแบบนี้มันจะหมดไปเลยค่ะไม่แน่ใจว่าเขาโดนปิดกั้นในการที่จะติดตามผลงานของทหารไทย